สนับสนุนโดย True 5G หนึ่งในเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลก การันตีโดย Frost and Sullivan และ nPerf
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service News Insight เจาะข่าวค่ำนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราสดๆกันได้นะครับ ผ่านทาง True Visions Now ของแอปพลิเคชัน True ID เช่นเดียวกันนะครับสำหรับฟุตบอลโลกในช่วงนี้ คุณผู้ชมก็สามารถดูผ่านทาง True Visions Now ทางแอปพลิเคชัน True ID เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมมั่นใจหลายๆ คนก็คงดูกันอยู่แล้วนะฮะเป็นไงคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ บอลโลกมันไหมฮะอาร์เจนตินาเข้านะฮะ 3-0 เดี๋ยวนี้ต้องรอเชียร์กันว่าใครจะเข้าชิงกับอาร์เจนตินานะครับ น่าจะเวลาตี 2ใช่ไหม ตามเวลาไทยตี 2นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรามากันถึงข่าวบันเทิงดีกว่านะครับ ข่าวแรกในวันนี้ มันบังเอิญพอดีว่าเมื่อประมาณสัก ต้นอาทิตย์เนี่ยผมนั่งดูคลิปนี้อยู่นะครับมาเป็นคลิปที่คุณเป๊ก สัณณ์ชัยนะฮะคุณธัญญ่า ธัญญาเรศไปสัมภาษณ์รายการของหม่อมถนัดรับประทาน <laughs> ถนัดแดงแล้วนะฮะแล้วก็ผมก็อยากจะรู้ไงเขาจะสัมภาษณ์อะไรกันเนาะ มันเป็นเรื่องของความรักที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคลิปนี้มันทำให้ผมนี่ชอบคุณเป๊ก สัณณ์ชัยขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเมื่อก่อนผมอาจจะไม่ได้ชอบเขาเยอะเหมือนทุกวันนี้ครับ ดูรูปกันไปนะครับคู่สามีภรรยาที่หลายคนยกให้เป็นคู่รักที่ครบรสมากๆสำหรับธัญญ่า ธัญญาเรศกับเป๊ก สัณณ์ชัยที่มีทั้งโหมดหวานโหมดฮาโหมดโหดนะฮะล่าสุดทั้งสองคนก็จับมือกันไปพูดคุยเรื่องราวความรักนะครับในรายการถนัดแดกนะฮะในช่อง YouTube โดยจุดเริ่มต้นในการเจอกันเนี่ยคุณเป๊กเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยมั่นหมายชอบธัญญามาตั้งนานแล้วคือต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเจอกันเนี่ยตั้งแต่คุณธัญญายังเด็กมากรู้สึกว่าน้องสาวเนี่ยจะเรียนโรงเรียนเดียวคุณธัญญาถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ตอนนั้นเองเนี่ยไปใช้ชีวิตนะครับก็เลยไม่ได้มาเจอกันคือต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปแหละเพราะว่าคุณเป๊กเขาก็ มาสาย entertain อยู่นะครับจากนั้นเนี่ยพี่เจ เจตรินของเราเนี่ยนะครับก็ขอเบอร์โทรศัพท์มาให้ แต่คุณเป๊กเนี่ยดันโทรไปตอนตี 3นะฮะโทรไปหาคุณธัญญาเนี่ยตอนตี 3คุณธัญญาเองก็ตอบกลับมาบอกว่าทำไมต้องโทรมาตอนตี 3บ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นคุณเป๊กเองก็หายไปจากชีวิตคุณธัญญาเลยเนี่ยหลายปีนะฮะจนมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นนะคุณธัญญากำลังจะซื้อรถใหม่แล้วก็ไปซื้อรถกับร้านหรือว่าองค์กรของคุณเป๊ก สัณณ์ชัยเขานะฮะเขาเป็นคนชอบรถ และคุณเป๊กเองเนี่ยก็ยังเล่าอีกบอกว่าธัญญาในยุคนั้นเนี่ยเขาเป็นดาราผู้หญิงที่น่ารักมากๆแต่เราสองคนก็แตกต่างกันมากในเรื่องของไลฟ์สไตล์แต่สุดท้ายแล้วก็คบกัน 2-3 ปีแล้วก็แต่งงานกันจากนั้นคุณธัญญานะครับก็เผยถึงเรื่องราวหลังแต่งงานโดยบอกว่าหลังแต่งงานอยู่กันดีๆไม่นานก็มีเรื่องเข้ามาอยู่บ่อยๆเหมือนไม่น่าจะรอดเห็นเขาบอกว่าจะเลิกกันเนี่ยประมาณสัก3รอบ นะครับแต่เขาก็เปลี่ยนไปเมื่อตอนที่มีลูกแล้วเรื่องหึงเราเป็นคนที่ไม่ขี้หึงเลยแต่อย่าให้มีเรื่องที่ต้องจี๊ดนะเรื่องเก่าๆก็ขุดเอามาพูดแล้วก็มีการหัวเราะนะครับเพราะว่าคุณเป๊กเองเขาก็บอกไงบอกคุณธัญญาเนี่ยชอบขุดเรื่องเก่าๆมาพูด ถามที่หม่อมถนัดแดกนะครับบอกว่าเป๊กเนี่ยให้ธัญญาเนี่ยยืนหนึ่งตลอดนะฮะซึ่งประเด็นนี้ธัญญาก็บอกว่าก็ยืนเดี่ยวยืนหนึ่งอโลนค่ะเพราะคนอื่นเนี่ยนอนหมด <laughs> นะตอนนี้มีข่าวว่า ตอนที่มีความรู้สึกโกรธนะตอนในตอนนั้นเนี่ยนะฮะที่มีข่าวเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วจากนั้นคุณเป๊กก็ยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยบริหารไม่ได้การง้อเมียเนี่ยนะครับเคยง้อมากที่สุดคือปกติคุณเป๊กเวลาเขาจะง้อเมียเนี่ยเขาจะง้อด้วยเงินสดนะครับ เพราะคุณธัญญาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบแบรนด์เนมคือไม่เคยขอให้ซื้ออะไรเลยนะครับแต่ลองไปฟังดูมันมีช็อตหนึ่งที่รู้สึกเข้าไปฮ่องกงด้วยกันน่ะที่คุณเป๊กบอกให้ซื้อหน่อยซื้อหน่อยเนี่ยคุณธัญญาเขาเลยจัดหนักเลยนะครับเดี๋ยวรอไปดูคลิปกันเอาเอง เขาเนี่ยอยากได้อยู่2อย่างก็คือเงินกับทองซื้อรถจากัวให้เงินสดแล้วก็มีเงินสดให้อีก8หลักนะฮะแล้วก็รถนี้ต้องเป็นชื่อคุณธัญญาอีกด้วยคือช่วงนั้นเนี่ยง้อกันอยู่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้รับโทรศัพท์ประมาณ3เดือนนะครับผ่านเรื่องราวมาเยอะขนาดนี้เคยคิดจะหย่าถึง3รอบถูกต้องแล้วครับนะครับแต่ที่พี่นับถือเนี่ยต้องบอกกันเลยนะคือพี่ที่นับถือมาเนี่ยเขาบอกไว้เลยนะครับบอกว่าอย่าจัดงานแต่งงานใหญ่นะครับถ้าจัดงานใหญ่เดี๋ยวจะเลิกเร็วแต่อย่าจดทะเบียนกันนะฮะด้านคุณเป๊กเองก็บอกว่าได้ทำพินัยกรรมไว้หมดแล้วถ้าลียาอายุครบ18เนี่ยก็จะได้สมบัติของผมทั้งหมด นะครับคำถามสุดท้ายนะฮะคุณเป๊กก็บอกว่าขอโทษธัญญาด้วยที่ผ่านมาทำตัวไม่ดีถ้าไม่มีธัญญาก็คงไม่มีผมในวันนี้เขาให้โอกาสผมมาตลอดถึงวันนี้ไม่ได้คิดที่จะมีอีกแล้วก็พูดถึงผู้หญิงนะครับอยากจะขอโทษจริงๆอาจจะด้วยวิถีชีวิตของเราเองแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วน่าเบื่อพอแล้วครับเขาคือคนที่ดีที่สุดแล้วก็ชมคุณธัญญานะครับ คืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังคือ มีสิ่งที่ไม่เหมือนกันแต่ตอนแรกเลยก่อนเขาจะคบกันเนี่ยอันนี้เขาคุยในรายการหม่อมเลยนะฮะคือคุณเป๊กเขาบอกว่าคุณธัญญาเขาเป็นคนที่ไม่ชอบผู้ชายที่หาเรื่องคือคุณเป๊กเนี่ยผมบอกก็เลยว่าใครเนี่ยนะฮะที่โตมารุ่นเดียวกับผมกับคุณเป๊กเนี่ยคือสังคมเราก็จะ ที่เที่ยวเราก็จะคล้ายๆกันอะผมไปที่เที่ยวที่นี่ผมก็จะเจอคุณเป๊กอะ คือคุณเป๊กนี่คือเขาแบบระดับมาเฟียเลยนะคือไม่ใช่มาเฟียแบบ คือมาเฟียในความรู้สึกของเราคือเรารู้ว่านี่แหละคนนี้คือเป๊ก สัณณ์ชัยและคุณเป๊ก สัณณ์ชัยเขาเป็นคนที่แบบแตะไม่ได้อะมองก็ไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสไตล์เป๊ก สัณณ์ชัยแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าพอผมมาเห็นคลิปนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์กับหม่อมแล้วก็มีคุณธัญญาที่ผมว่าเขาเป็นคนน่ารักนะคือเขาอาจจะเป็นคนที่เฮลสุดๆนะฮะสุดโต่งในทุกๆเรื่องนะเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรหลายอย่างอะแต่พอตอนนี้เนี่ยพอมันมาดูตอนเขาเล่าอย่างนี้ผมว่ามันดูน่ารักดีมันดูแบบกุ๊กกิ๊กเป็นเคมีที่แบบดูแล้วน่ารักอะ เล่าให้ฟังคุณผู้ชมคงอาจจะรู้สึกไม่ได้ไปดูคลิปเลยคุณผู้ชมครับรายการของหม่อมถนัดแดกนะฮะ คลิปของคุณเป๊ก สัณณ์ชัยกับคุณธัญญาเนี่ยเพิ่งลงเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยนะครับอ่ะตอนนี้เรามากันถึงเรื่องนี้นะฮะเสนาหอย นะครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากสำหรับเสนาหอยนะฮะเราเห็นเขาเป็นคนตลกมากด้วย character ขนาดนี้แต่ความรู้นี่เป็นถึงที่ปรึกษารัฐมนตรีเลยนะฮะ ทำเอาพิธีกรหนุ่มรุ่นใหญ่นะครับวัย 53 ปีเสนาหอยเกียรติศักดิ์ อุดมนาคนะครับเจ้าของฟาร์มผักชื่อดังอย่างวินฟาร์มถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวครับหลังจากถูกถามเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับเกียรติให้ไปร่วมทีมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยเจ้าตัวได้เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวกับสื่อมวลชนโดยความรู้สึกที่ดีใจและก็ภูมิใจเป็นที่สุดนะครับในฐานะของเกษตรกรคนหนึ่งขอโทษด้วยครับ คือพี่หอยให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับพอดีว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะท่านเห็นในช่อง YouTube ของผมว่าผมทำรายการเกษตรท่านก็เลยอยากให้ผมเข้าไปเป็นที่ปรึกษานะครับผมเองก็ไม่เก่งอะไรนะแต่ท่านก็บอกว่าอยากให้ไปช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงให้หน่อยช่วยกระทรวงเกษตรซึ่งผมเองก็ยินดีเท่าที่ความสามารถผมมีนะครับต้องฝากขอบคุณท่านด้วยครับ คำถามก็บอกว่าพอจะระบุได้ไหมว่าตำแหน่งของเราคืออะไรนะครับพี่หอยเขาบอกงี้เขาบอกว่า น่าจะนะครับหากผิดพลาดผมต้องขอโทษด้วยน่าจะเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับซึ่งผมเองนะครับก็ถามท่านแหละว่าท่านจะให้ผมปรึกษาหรือว่าผมปรึกษาท่านกันแน่ครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ยิ้มไปนะครับคือผมบอกไปนะครับบอกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถมากมายอะไรแต่เหมือนว่าท่านเนี่ยได้ดูสิ่งที่ผมทำในรายการ YouTube ของผมซึ่งเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับท่านเห็นว่าผมได้เริ่มตั้งแต่ผมยังไม่มีอะไรเลยนะฮะผมทำวิธีนั้นวิธีนี้ท่านจึงเล็งเห็นว่าอยากให้มาช่วยกันครับ พี่หอยแกสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงมาเนี่ยโอ้ยนมนานเหลือเกิน นะฮะทุกวันนี้ก็ยังดังแล้วก็ยังมีความสามารถมากมายอยู่ นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามากันถึงเรื่องของคู่จิ้นคู่นี้ซีกับนุนิวดูซิว่าเขามีโปรเจกต์อะไรกันครับ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดคู่จิ้นสุดฮอตอย่างซีพฤกษ์กับนุนิวชวรินทร์นะครับก็ได้นำทัพนักแสดงนะฮะจากค่ายดูมันดินะฮะเปิดตัว line up ซีรีส์เรื่องใหม่ที่มี plan ฉายให้แฟนๆได้ชมกันถึง 9 เรื่องตลอดปี 2566 เลยนะครับซึ่งทั้งคู่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับในฐานะของตัวแทนนักแสดงทั้งหมดว่าตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆเพราะว่าต้องการอยากให้คนดูมีความสุขนั่นเองล่ะครับ
แล้วเฮียก็ด้วยครับเฮียก็บอกว่าเมื่อวานตื่นเต้นมากๆนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยครับ รู้สึกว่ามันเป็นก้าวแรกอย่างที่พี่อ๊อฟบอกเราเป็นเหมือนบริษัทเล็กๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบต้นกำเนิดมาตั้งแต่แบบว่าไม่กี่คนอ่ะแล้วก็เหมือนพัฒนาแล้วมีเจอเด็กใหม่แล้วก็มีมากฝีมือด้วยแล้วก็แบบว่า มันภูมิใจอ่ะมันเป็นความตื้นตันแล้วเรารู้สึกภูมิใจตัวพี่ออฟมากที่แบบว่าพยายามพาเด็กทุกคนมาแล้วก็ทำโปรเจกต์หรือลงทุนอะไรแบบว่าบางอย่างไม่ได้ผลตอบแทนด้วยซ้ำอ่ะต้องการให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจทุกเรื่องมากๆเลยครับผมได้เห็นแบบ เนี่ยอยากกลับไปอ่านเทรนแล้วเนี่ยตอนนี้
ทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขครับทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงทุกคนแบบ กรี๊ดหรือว่าส่งกำลังใจให้เราอย่างเงี้ยบนเวทีอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกมันปลื้มใจมากๆครับทุกครั้งที่แบบเปิด teaser ทุกเรื่องทุกคนก็ให้กำลังใจกันทุกเรื่องเลยปีหน้าก็ Into the New Universe ครับ
ใช่ก็ฝาก
New Universe
พวกเราด้วยบ้านดูมันดีทุกคนเลยครับมีน้องใหม่เจนใหม่ด้วยนี่ครับผมก็ฝากด้วยครับ
โอ้นี่ชายล้วนสงสัยซีรีส์เขาไม่มีผู้หญิงเล่นเลยมั้งฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้นี่กระแสคู่จิ้นมาจริงดังคนเดียวไม่ได้คุณผู้ชมมันต้องมากันแบบจิ้มจิ้มจิ้นจิ้นกันเนี่ยนะครับตอนนี้เรามากันอีกหนึ่งคู่จิ้นนะฮะจุงดัง ล่าสุดนี่ไป fan meeting กันนอกประเทศมาดูซิว่าเป็นประเทศไหนครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงาน fan meeting ที่อัดแน่นไปด้วยความประทับใจทุก moment ในงานจุงดัง First Fan Meeting in Cambodia นะครับครั้งแรกนะครับกับงาน fan meeting คู่ของนักแสดงวัยรุ่นคู่จิ้นน้องใหม่ จุงอาเชน และดัง ณัฎฐ์ฐชัย ณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อ 3 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งงานนี้ก็ได้กระแสตอบรับอย่างดีล้นหลามเลยทีเดียว บัตรนี่หมดภายในเวลา 15 นาที หลังจากเปิดจำหน่ายนะครับ โดยทั้งคู่เองก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆ ท่ามกลางบรรยากาศสุดจะอบอุ่น ตั้งแต่ก่อนเดินทางไปยังประเทศกัมพูชานะฮะ ก็มีแฟนคลับเนี่ยแท็กทีมมาให้กำลังใจตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเครื่อง และเมื่อถึงกัมพูชาก็มีแฟนๆ นี่มาต้อนรับกันอย่างล้นหลามครับ ที่เราเห็นกันนะฮะ สำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับก็มีทั้งแฟนคลับชาวไทยชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติกว่า500ชีวิตที่พร้อมใจมาเจอคู่นี้และเมื่อถึงเวลาเริ่มงานนะครับทันทีที่จุงดังปรากฏตัวด้วยการร้องเพลงแล้วแต่ดาวกล่าวต้อนรับพร้อมกับบอกรักแฟนคลับเป็นภาษากัมพูชาเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยได้รับเสียงกรี๊ดกันสนั่นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทำเอาสองหนุ่มถึงกับยิ้มแก้มปริ ซึ่งระหว่างการจัดงานแฟนมิทติ้งก็มีการสุ่มเลือกคำถามจากแฟนๆให้ทั้งคู่ตอบรวมทั้งยังมีการเล่นเกมกันสนุกๆนะฮะ คู่จิ้นที่ทำเอาแฟนๆนี่ฟินกันจนหน้าแดงเลยล่ะครับอีกทั้งยังมีการสุ่มแฟนคลับผู้โชคดีขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับทั้งคู่อีกด้วยและเมื่อถึงเวลาในช่วงสุดท้ายนะครับทั้งจุงและดังเองก็ได้รับเซอร์ไพรส์จากโปรเจกต์ที่เหล่าแฟนคลับตั้งใจจะมอบให้ทำเอาทั้งคู่ถึงขั้นซึ้งกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage TrueInside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ